สวัสดีค่ะ พบกับพรพิมล ชาแนลนะคะ วันนี้จะมาทำแกงป่าปลานิลนะคะ ก็มีปลานิลหนึ่งตัวนะคะ แล้วก็มีพริกแกง มีผงปรุงรส มะเขือเปราะนะคะ แล้วก็มะเขือพวง พริกไทยสด พริกชี้ฟ้า แล้วก็มีกระชายนะคะ แล้วก็น้ำปลาค่ะ ก่อนอื่นแล้วก็ จะเอาพริกแกงใส่ลงไปในหม้อก่อนนะคะ ตอนนี้ก็น้ำก็เดือดแล้วนะคะ เราจะเอาพริกแกงใส่ลงไปในหม้อ ใส่ลงไปเลยนะคะ คนๆ พริกแกงละลาย แล้วก็ตามด้วยผงปรุงรสนะคะ ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะเลยนะคะ เดี๋ยวรอน้ำเดือดก่อนนะคะ น้ำเดือดแล้วนะคะ พอน้ำเดือดแล้วเราก็จะใส่ปลาลงไปนะคะ ใช้ไฟแรงเลยนะคะ ใส่ปลาลงไป ปลาจะได้ไม่คาวนะคะ ปลาแล้วก็เอาไปล้างในน้ำเกลือก่อนนะคะ ใส่เกลือขยำขยำแล้วก็ล้าง ช่วยดับกลิ่นคาวนะคะ ค่อยๆใส่ปลาลงไปนะคะ ไม่ต้องคนนะคะ ไม่ต้องคน เดี๋ยวเขาจะคาวเนาะ น้ำแกงจะคาวนะคะ ค่อยๆวางลงไป ไม่ต้องคน จากนั้นเราก็จะปิดฝาไว้ก่อนนะคะ ปิดฝาไว้ก่อน สักครู่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ น้ำเดือดหรือยัง โอเคนะคะ น้ำเดือด น้ำเดือดปุดๆเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่มะเขือนะคะ ตักฟองออกก่อนนิดนึงนะคะ ตักฟองออกก่อน ต่อไปเราก็จะใส่มะเขือลงไปเลยนะคะ ใส่มะเขือเปราะลงไปนะคะ กลิ่นหอมมากเลย วันนี้เสียดายมากเลยนะคะ ไม่มีใบกะเพรานะคะ ใบกะเพราไม่มีก็เลยไม่ได้ใส่ ปกติเขาจะใส่ใบกะเพราไปด้วยนะคะ แล้วก็ตามด้วยนี่เลยนะคะ พริกไทยอ่อน พริกไทยอ่อนใส่ลงไป ตามด้วย มะเขือพวงนะคะ ตามด้วยมะเขือพวงนะคะ กับใบมะกรูด ใส่ลงไปพร้อมกันเลยนะ แล้วก็คนนะคะ คนให้ กลิ่นเขากลิ่นใบมะกรูดขึ้นมานะคะ คนคน จากนั้นก็ตามด้วยกระชายนะคะ กระชายหั่น ใส่ลงไปเลย กลิ่นหอมมากเลยนะคะ ใส่กระชายลงไป กลิ่นหอมหอม วันนี้พริกแกงก็รู้สึกว่าจะน้อยไปหน่อยนะคะพริกแกง กลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ แล้วก็เติมน้ำปลานะคะ น้ำปลา จากนั้นก็เติม พริกนะคะ พริกชี้ฟ้าแดง กลิ่นหอม หอมมากๆเลย เดี๋ยวจะชิมก่อนนะคะ ชิมก่อนนะคะ ชิมรสชาติก่อนว่าอร่อยหรือยัง เมนูหน้าหนาวนะคะ สดร้อนๆ ขาดน้ำปลานะคะ เติมน้ำปลาลงไปอีกนิดนึง โอเค ปลาก็สุก ผักก็สุกแล้วนะคะ สุกแล้วนะคะ ชิมอีกครั้งหนึ่ง ขาดเหลืออะไรก็สามารถเติมได้ทีหลังนะคะ อร่อยมากๆเลยนะคะ อร่อยมาก ตักฟองออกก่อนนะคะ น้ำแกงจะได้ใสๆ น้ำแกงจะได้ใสๆ น่ากินนะคะ แกงป่าปลานิลนะคะ อร่อยมากๆเลย หม้อใหญ่ๆเลยนะคะ นี่นะคะ แกงก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นก็ปิดไฟ ปิดแก๊สได้เลยนะคะ มาตักใส่ถ้วยกัน ตักใส่ถ้วยเสิร์ฟนะคะ ปลานิลชิ้นใหญ่ๆ ชิ้นเดียวก่อนนะคะ โอ้ ชิ้นใหญ่มากๆเลยนะคะ เนื้อขาวๆ น่ากินมากๆเลย โอ้ย <laughs> แล้วก็ตามด้วยผักนะคะ มะเขือก็แล้วแต่ความชอบเลยนะคะ บางคนก็ชอบให้แบบนิ่มๆนะคะ บางคนก็จะชอบแบบกรอบๆ เอาแค่กรอบๆก็พอ น้ำแกงนะคะ กลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ กลิ่นกระชาย กลิ่นกระชายหอมมากเลย หอมๆนะคะ ซดน้ำแกงกล่ำคอมากๆเลยนะคะ มะเขือก็ใส่สองอย่างเลย นี่นะคะ ได้แล้ว กับข้าวอร่อยๆนะคะ เอามะเขืออีกหน่อย ชอบกินมะเขือ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ แกงป่าปลานิลค่ะ ถ้วยใหญ่ๆเลยนะคะ ค่ะ วันนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจค่ะ ขอให้โชคดีมีความสุข สุขภาพแข็งแรงนะคะ สวัสดีค่ะ